าก หิวกาแฟจังเลย เดี๋ยวมากินกาแฟกันเลยค่ะ กาแฟตัวนี้นะคะ พี่ตู่เป็นคนเบาหวานนะคะ ลอง ซื้อมากินนะคะวันนี้ น่าจะอร่อยนะคะซองใหญ่เบ้อเร่อเลยค่ะ เห็นบอกไม่มีน้ำตาลนะคะไม่มีน้ำตาลค่ะ ลองดูปกติจะเป็นคนกินกาแฟ วันละนี่เลยนะคะเข้มข้นก็ใส่แค่ซองเดียวอย่างนี้เลยนะคะ คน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  หอมมากๆเลยค่ะหอมชวนดื่มเห็นไหมคะ แก้วแรกนะคะแก้วแรก โอ้ตาย สั่น กล้องไปด้วย นี่นะคะ ดื่มกาแฟกันนะคะ ค่ะ ชื่นใจจัง สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคน นะคะมาทานกาแฟกันค่ะนี่พี่ตู่อยู่ในกระโจมของเรือนเพาะชำนะคะที่บ้าน วันๆไม่ทำอะไรหรอกค่ะทำ ปลูกต้นไม้ ปลูกต้นไม้ ปลูกบอนสี นะคะปลูกต้นไม้ปลูกบอนสีปลูกกล้วยไม้ ในเรือนนี้มีต้นไม้ ที่เพาะชำไว้ประมาณ500กว่าต้นนะคะเฉพาะเสน่ห์จันผานะคะ พี่ตู่ทำ YouTube มา2 ปีนะคะ ส่วนมากจะทำกับข้าวแล้วก็ ปลูกต้นไม้เยอะเต็มไปหมดเป็นสวนป่าในบ้าน ที่เล็กๆนะคะ วันนี้ก็อยากจะชวนมาดื่มกาแฟ ของ นี่นะคะ TP Coffee ค่ะ พี่ตู่เป็นโรคเบาหวานนะคะ ลองชิมดูเพราะเขาบอกว่าน้ำตาล 0% นะคะ ในกล่องนี้มีทั้งหมด10 ซองนะ บรรจุซองละ15 กรัมนะ มีรสกลิ่นสำหรับผู้ที่ เพิ่งลองทานกาแฟนะคะดื่มได้นะคะ มันเป็นรสชาติกาแฟที่ หอม ลองเอาไปดูค่ะเพราะชอบใครชอบมันแต่ พี่ตู่ชอบแล้วค่ะ กลิ่นหอมชื่นใจนะคะ ลอง นะคะ เดี๋ยวพี่ตู่จะ ปักหมุดไว้ที่ใต้คลิปนะคะ เผื่อใครอยากจะลองทานมั่งนะ มาวันนี้ก็จะ มาบอกว่าวันนี้พี่ตู่ก็จะมาเปลี่ยน กระถาง ต้นจำไม่ได้อีกแล้ว นี่ค่ะ เห็นไหมคะ รากเต็มไปหมดเลย เห็นไหมสวยไหมคะ สวยไหมคะ พี่ตู่จำชื่อไม่ได้อีกแล้วเนาะ เดี๋ยวสักพักหนึ่งนะคะ สักพักหนึ่งนะสวยไหมคะ สวยไหมคะ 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 ค่ะ เดี๋ยวพี่ตู่ เป็น สีเบญจรงค์ค่ะ สีเบญจรงค์พี่ตู่ได้มาตั้งแต่ใบเขานิดเดียวนะคะ ใบเขานิดเดียว อยากจะ ชวนทุกคนมาดื่มกาแฟไม่มีน้ำตาล น้ำตาล 0% เพื่อสุขภาพนะคะ ทายให้ทายว่าอายุเท่าไหร่คะ อายุเท่าไหร่คะ ให้ทายนะคะ ชื่นใจ หนึ่งแก้วแรกของวันนี้นะคะ ปกติพี่ตู่จะกินวันละ3แก้วนะคะ กาแฟทั่วไปแต่วันนี้กาแฟเพื่อสุขภาพ ทานซะมื้อเช้า1แก้วเนาะ มื้อเย็น1แก้วก็พอเนาะ ชื่นใจ เดี๋ยวไปดูการเปลี่ยนกระถางของพี่ตู่ดีกว่านะคะ หลังจากโควิดได้2ปี 2 ปี เนาะ 2 ปี พี่ตู่เขาเพิ่ง เปิดแมสนะคะ เพิ่งเปิดหน้า นะคะ ย้อนหลังไป ปีที่แล้ว ปิดแมสตลอดนะคะ ปิดแมสตลอดก็เลยเห็นแต่ตาก็เลยไม่อยากจะปิดเนาะ ก็เลยให้ไม่เห็นหน้า คราวนี้เพิ่งเปิดหน้าเพื่อ กาแฟ TP Skin TP Coffee นะคะ TP Coffee นะคะ ต้องขออภัยด้วยเพิ่งซื้อมาวันนี้ เพิ่งซื้อมาวันนี้ เพิ่งซื้อมาวันนี้นะคะ แล้วก็เพิ่งได้มาอร่อยมากๆ ก็เดินทางไกลอยู่เหมือนกันนะ จาก จำปาดงถึง จาก กกตูมอำเภอดงหลวงจังหวัดมุกดาหารนะคะ มนโอมนะคะ บริษัทมนโอมเพิ่งส่งมาให้ ค่ะ ต้องขอขอบคุณนะคะ ขอบคุณค่ะ เดี๋ยวไปดูการเปลี่ยน บอนสี เบญจรงค์ของพี่ตู่นะคะ สวั ดีค่ะ ระหว่างที่รอ กระถางต้นไม้นะคะ มาทานกาแฟกันนะคะ กาแฟ TP Coffee นะคะ TP Coffee นี่ค่ะ ทานแล้วต้าน อนุมูลอิสระนะคะ เสริมภูมินะคะ เสริมไฟเบอร์ในลำไส้นะคะ ลดความอ้วนทานตัวนี้ไม่ส่งผลต่อการเพิ่มแคลอรี่ในร่างกาย บำรุงสมอง แทนความหวานด้วย ซูคราโรสนะคะ ซูคราโรส คนเป็นโรคเบาหวาน โรคความดัน โรคไตทานได้ ถ้าชอบเข้มข้นนะคะ ถ้าชอบเข้มข้นก็ใส่2ซองนะคะ ถ้าธรรมดาก็ซองหนึ่ง พี่ตู่ กินครั้งละซองดีกว่า วันละ2แก้วเนาะค่ะ โอเคค่ะ เดี๋ยวเราไปดู การเปลี่ยนกระถางบอนสีนะคะ ในการเปลี่ยนกระถางบอนสีของพี่ตู่วันนี้นะ พี่ตู่เอาดิน เพาะพร้อมปลูกนะคะ พร้อมปลูกที่เป็นถุงๆนะคะ เอามาใส่กับ กากมะพร้าว1ส่วน ดิน1ส่วน นะคะ แล้วก็ใบก้ามปู1ส่วนนะคะ อย่างละส่วนละส่วนเท่าๆกันนะคะ อย่าลืมว่าบอนสีนี้เขาชอบ ดินร่วนซุยค่อนข้างไปทางร่วนซุยและชอบความชื้น ฉ่ำน้ำอยู่ได้ตลอด ค่ะสำหรับบอนสีนะคะ บอนสีทุกชนิดนะคะ เป็นบอนที่ ชอบน้ำและความชื้นมาก แต่ก็คายความชื้น มาในอากาศได้อย่างรวดเร็วเหมือนกันนะคะ ทำให้ต้นบอนสีไม่ชอบแสงแดดเป็นที่สุดนะคะ ต้นบอนสี เพราะแสงแดดเป็นตัวแปรสำคัญที่ทำให้น้ำและความชื้นในดินระเหยหายไปอย่างรวดเร็ว การปลูกไว้ในกระถางดินเผา หรือใส่ในกระถางพลาสติกเพื่อชะลอการระเหยของความชื้นในดิน จึงเหมาะกว่า กระถางดินเผาเหมาะกว่านะคะ แต่ตอนนี้กระถางดินเผาพี่ตู่หมดแล้วเนาะ สำหรับดินนะคะ ดินบอนสีเป็นไม้ที่ชอบดินร่วนซุยสามารถ ระบายน้ำได้เร็วนะคะ ดินปลูกควรระบายอากาศได้ดีด้วยโดยผสมกาบมะพร้าวที่พี่ตู่บอกเนาะกาบมะพร้าวสับหรือแกบหรือ ใบก้ามปูนะคะ และควรเป็นดินที่มีแร่ธาตุและ สารอาหารสูงนะคะ สำหรับน้ำนะคะ เป็นไม้ที่ต้องการน้ำมากพอสมควร ถ้าปลูกลงดินทั่วไป ต้องรดน้ำวันละ2 ครั้งเช้าเย็นนะ แต่ไม่ควรฉีดน้ำที่โคนต้นโดยตรง เพราะอาจจะทำให้ต้นบอนสีหักได้ง่ายๆนะคะ เพราะ จำให้ได้เลยนะ อย่าฉีดไปตรงก้านนะคะ ก้านจะหักได้ง่ายๆนะคะ ค่ะ เรารู้จักแล้วนะคะ เห็นไหมคะ บอนสีเบญจรงค์ใหม่ๆเขาจะเขียวๆแบบนี้นะคะ ใบเล็กๆเท่านิ้วโป้งพี่ตู่นี่นะคะ บอนสีนะคะ ตอนนี้เขาก็โตเห็นไหมคะ ลายแต่ละใบ เขาจะสวย ไม่เหมือนกันแต่ละอันนะคะ แต่ละใบนี่ค่ะ ดูสิ เราไม่รู้ว่าเขาจะเกิดแบบไหนกันแน่เนาะ มันเป็นเสน่ห์ของบอนสีนะคะ นี่นะคะ นี่เขาจะได้โตไวๆนะคะ รากเขาออกมาจะเลื้อยออกนอกกระถางแล้ว เพราะฉะนั้นเราก็จะต้องรีบเปลี่ยนสี เปลี่ยนเขาเพื่อใบเขาจะโตเต็มที่นะ โอเคค่ะ เดี๋ยวมาดูกันเลยค่ะ โทรศัพท์พี่ตู่ไม่ค่อยชัดเลยวันนี้ ดูมันมัวมัวยังไงก็ไม่รู้ โอเคค่ะ ขอบคุณสำหรับ ผู้ติดตามนะคะ พี่ตู่ใส่ กากมะพร้าวไปแล้วเนาะ คราวนี้พี่ตู่ก็จะใส่ พวกใบก้ามปู พวกดินพร้อมปลูกนะคะ ดิน เนี่ยนะคะ ใช้มือนี่นะคะ เนี่ย อุ้ม นี่ค่ะ ใช้มืออุ้มอย่างนี้นะคะ นี่อุ้มอย่างนี้นะคะ อุ้มให้รวมกันไว้เลยนะคะ นี่ แล้วก็ใช้นิ้วดัน ดัน ดันกระถางนี่ค่ะ เห็นไหมคะ เนี่ย เห็นไหมคะ นี่ค่ะ เวลาเราจะเปลี่ยนกระถางเราต้องมาดูนี่ค่ะ รากเขาเดินเต็มที่พร้อมจะขยายแล้วเราก็เอาวางลงไปเลย วางแบบเดิมนะคะ วางแบบเดิมๆ โคสโมโคสนะคะหนึ่งช้อนโต๊ะใส่ไปเลยค่ะ นะคะอยู่ได้6 เดือนนะคะ สูตรนี้
ดูคลิปต่อไป ใส่ลงไปเลยค่ะ ใบก้ามปูนี้พี่ตู่ตากแดดไว้แล้วนะคะ แล้วก็หมักไว้ มันไม่ทันได้เปื่อยเลยค่ะ แต่หมักไว้เดือนนึงแล้วล่ะค่ะ มันไม่ทันเปื่อย ต้นไม้เยอะก่อนเนาะ ขนาดอย่างนี้ใบมันยังจะโทรมเลยนะ สวยไหมคะ สวยเนาะ สวย สวยมาก
โอเคค่ะ เสร็จเรียบร้อย เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ จากนั้นเราก็รดน้ำเลย ทีนี้เขาก็จะต้นใหญ่ก็ใบ กระถาง10 นิ้ว ก็น่าจะ พอให้เขาใหญ่เต็มที่ได้ ค่ะ เสร็จแล้วนะคะ สีเบญจรงค์ของเราก็เปลี่ยนกระถางเรียบร้อยนะคะ รอเขาใบใหญ่ๆสวยๆจะมาถ่ายให้ชมอีกครั้งหนึ่งนะคะ เขาบอกว่าสีเบญจรงค์ถ้าเขาโตเต็มที่นะคะเขาจะมีตรงนี้ค่ะ เส้นกระดูกเขาสีเขียวนะคะ แล้วก็จะมีหูนะคะ เขาจะมีหูใต้ใบนะคะ พี่ตู่ยังไม่กล้า เพราะเขายังอ่อนๆอยู่เนาะ โอเคค่ะ ขอบคุณสำหรับการติดตามนะคะ ขอบคุณค่ะ จะ